คนไข้เนี่ยจะมีปัญหาถามเข้ามากันเยอะค่ะ ว่าไปฉีดเป็นก้อนเป็น lump ใต้ตา จริงๆก็เกิดจากหลายสาเหตุเหมือนกัน แต่ที่จะเป็นหลักๆ ก็คืออันที่ 1 เรื่องของผลิตภัณฑ์ ในการที่เราใช้เลือกในการฉีดฟิลเลอร์ผ่านอย.ไหมอันที่ 2 คือโมเลกุลที่เราใช้ฉีดเนี่ยเหมาะกับ plane ที่เราฉีดไหมอันที่ 3 คือเทคนิคของคุณหมอที่ฉีดนะคะ ว่าเชี่ยวชาญฉีดบริเวณนี้โอเคไหมนะคะ ถ้าเราใช้ฟิลเลอร์ที่ถูกหลักถูกต้องแล้วเนี่ยเทคนิคในการฉีดก็ต้องสัมพันธ์กันด้วย ฉีดไปแล้วก็จะดูละมุนดูสวย เพราะว่าเทคนิคการฉีดใต้ตาเนี่ยจะต้องฉีดทั้ง plane ลึก plane กลาง plane ตื้น เพื่อที่ให้จะละมุน เพราะว่าใต้ตาเป็นแบบว่าสำคัญ เพราะว่าเรามองเนี่ยปุ๊บใต้ตาคือสำคัญ ก็คือว่าพอปุ๊บจะต้องสวย แต่ถ้าเกิดเป็น lump เป็นก้อนเนี่ยก็จะเกิดความไม่มั่นใจแล้วค่ะ ก็อยากจะแก้ไข ทีนี้คือคนไข้ที่แบบฉีดแล้วมีปัญหา ก็อยากจะมาแบบหมอคะแก้ไขได้ไหมโดยที่จะไม่ต้องฉีดสลาย ก็ถ้าเกิดว่าไม่ฉีดสลาย ถ้าหมอฉีดไปเลย ฉีดทับฉีดแก้ไปเลยเนี่ย ก็อาจจะต้องคุยกันก่อนว่าอาจจะไม่ได้แก้ที่สวย 100%นะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราฉีดสลาย แล้วฉีดใหม่เนี่ยก็จะสวยกว่า หรือบางคนเนี่ยอาจจะรอเวลาเนี่ยบางทีรอ 5 ปีเลยฟิลเลอร์ก็อาจจะยังเป็น lump เป็นก้อน ก็ยังไม่หาย 100%ก็เจอเหมือนกันนะคะ